เรื่อง ชัยชนะ ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยความเจ็บปวด ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยความอดทน ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการหลอกลวง ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการใช้อำนาจ ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการเอาเปรียบ ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการใช้กลอุบาย ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยความชาญฉลาด ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการขยันหมั่นเพียร ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยความสามัคคี ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการกำจัดคู่ต่อสู้ ชัยชนะ ที่ได้มาด้วยการใช้เงินซื้อเสียง ชัยชนะ ที่ได้มา ด้วยการทรยศหักหลัง ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ เป็นเพียงความต่างกันของธรรมะทั้งหลาย มนุษย์ให้ค่ากับชัยชนะมากมายเหลือเกิน ดังนั้น ใครๆก็ไขว่คว้าหาแต่ชัยชนะ ไม่มีใครไขว่คว้าหาความพ่ายแพ้เลย ผู้ที่ได้รับชัยชนะ ย่อม ได้รับการยกย่องจากสังคม ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ เป็นธรรมดาของโลก มีชนะ ก็มีแพ้ มีแพ้ ก็มีชนะ ถ้าไม่แข่งขันกัน ก็ไม่มีแพ้ ไม่มีชนะ เมื่อรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิต ย่อมหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เป็นอิสระ จากชัยชนะ และความพ่ายแพ้